สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ EFIN LONG AROUND กับเก๋เก๋ดารินปริญญากุลค่ะ วันนี้จะพาไปไขความลับของคนรวยนะคะ ว่าเขาเอาเงินไปฝากที่ไหนกัน ที่ทั้งความเสี่ยงต่ำเพราะว่าอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของแบงก์ชาติ และสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะคะ แต่ว่าสามารถให้ดอกเบี้ยได้สูงกว่าการฝากประจำกับธนาคารพาณิชย์ นอกจากนี้นะคะเก๋จะพาไปรีวิวการเปิดบัญชีด้วยค่ะว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันก่อนค่ะว่าใครบ้างที่สามารถรับฝากเงินได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายของประเทศไทย รู้หรือไม่คะว่าสถาบันการเงินที่สามารถรับฝากเงินจากประชาชนได้อย่างถูกกฎหมาย มีอยู่ 32 แห่งในประเทศไทยค่ะ โดยแบ่งเป็นธนาคารพาณิชย์ 17 แห่งนะคะ สาขาของธนาคารพาณิชย์ต่างประเทศ 11 แห่ง เครดิตฟองซิเอ 3 แห่ง และบริษัทเงินทุนหนึ่งเดียวของไทยที่ให้บริการรับฝากเงินได้เช่นเดียวกัน นั่นก็คือบริษัทเงินทุน Advance จำกัดมหาชน ที่สำคัญนะคะ ให้อัตราดอกเบี้ยดีกว่าฝากธนาคารอีกค่ะ บริษัทเงินทุนทำธุรกิจหลักๆ เหมือนกับธนาคารเลยนะคะ ก็คือรับฝากเงินและปล่อยสินเชื่อค่ะ ส่วนในแง่ของความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือก็ไม่ต่างกัน เพราะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย และสถาบันคุ้มครองเงินฝากเหมือนกัน แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเข้าไม่ถึงบริษัทเงินทุน หลายคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำนะคะ นั่นก็เพราะว่าเขาไม่มีสาขาค่ะทำให้การฝากเงินนั้นอาจจะไม่ง่ายเหมือนไปฝากแบงก์ก็เลยมีแค่คนจำนวนน้อยเท่านั้นที่ได้ดอกเบี้ยสูงๆตรงนี้ไป แต่ถ้าใครที่ไปงาน Better Trade 2024 เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ก็คงได้เห็นบูธของบริษัทเงินทุน Advance หรือ Advance Finance ค่ะ ที่นักลงทุนนั้นให้ความสนใจกันอย่างมากนะคะ เพราะว่าภายในงานเนี่ยเขามีโปรโมชั่นดอกเบี้ยสูงถึง 3.5% วันนี้เกดจะพาทุกคนไปรีวิวการเปิดบัญชีเพื่อฝากเงินกับ Advance Finance ค่ะ ไปดูกันนะคะว่าที่เขาเคลมว่าเปิดบัญชีได้แบบง่ายๆ นั้นจะง่ายขนาดไหน แล้ววันนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นอีกหนึ่งความแตกต่างของการฝากเงิน ระหว่างการฝากแบงก์กับฝากกับบริษัทเงินทุนนะคะ นั่นก็คือเราจะได้เป็นบัตรเงินฝากแทนสมุดบัญชีเงินฝากค่ะ จะหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลองเปิดบัญชีกันเลย สำนักงานของ Advance Finance นะคะ อยู่ที่ตึก CRC Tower All Season Place ถนนวิทยุชั้น 40 ค่ะ มาถึงก็แลกบัตรแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปได้เลย เอกสารการเปิดบัญชีนะคะ ก็จะมีบัตรประชาชน สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาหน้าสมุดบัญชีเอาไว้รับดอกเบี้ยนะคะ โดยคาดสำเนาว่าเพื่อใช้สำหรับประกอบการเปิดบัญชีกับบริษัทเงินทุน Advance จำกัดมหาชนเท่านั้น
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นดอกเบี้ยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ลูกค้าดูมาหรือยังคะ
ดอกเบี้ยสูงสุดเท่าไหร่คะที่เราสูงสุด
สูงสุดตอนนี้จะเป็น24เดือน 3%ค่ะ
ค่ะ อา
ใช่ fix ดอกเบี้ยยาวไว้ไหมคะดอกเบี้ยกำลังจะเป็นขาลง
ได้ โอ้แนะนำดีเลยค่ะ
ค่ะ
ก็เอาเป็น24เดือนเนาะ
ได้เลยค่ะ
ดอกเบี้ย 3%
โอเค
โอเค
ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวอนุญาตไปเปิดบัญชีให้แล้วเดี๋ยวนำบัตรเงินฝากมาให้นะคะ
ได้ค่ะ ค่ะเราต้องมีฝากขั้นต่ำหรือเปล่าคะ
ขั้นต่ำของเรา100,000 บาทค่ะ
อ๋อโอเคแล้วพี่จะสามารถเช็คดอกเบี้ยได้ยังไงอะคะ
ใช่ เรามีเช็คดอกเบี้ยออนไลน์ได้24ชั่วโมงเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ลูกค้าสามารถไปดูดอกเบี้ยรายวันได้เลยนะคะผ่านเว็บไซต์ของเราเอง
ค่ะ อืมคือหมายถึงบัญชีบอกดอกเบี้ยในบัญชีของตัวเองใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะเราก็จะมี username password ให้ลูกค้าค่ะแล้วก็ลูกค้าสามารถเข้าไปเช็คได้เลย
ค่ะ อืม โอเค
ว่ามีเงินฝากอยู่กี่ฉบับ
อ๋อ
ตอนนี้ดอกเบี้ยเดินไปที่เท่าไหร่แล้ว
ได้
ได้เลย
เดี๋ยวสอนพี่ดูด้วยเนาะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
อาได้ค่ะ
A few moments later.
ออกบัตรเงินฝากเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้
พี่ต้องทำอะไรต่อ
เดี๋ยวต้องเซ็นรับตั๋วอ
อัา
นนี้ก็จะเป็นตั๋ว บัตรเงินฝากนะคะก็จะมีรายละเอียดตัวเลข
ค่ะ ค่ะ อืม
CD
ค่ะ
จำนวนเงินแล้วก็ดอกเบี้ยแล้วก็วันครบกำหนดค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่แล้วก็
เดี๋ยวพี่เซ็นก่อน
เซ็นรับให้หนูหน่อยนะคะ
เรียบร้อยแล้วพอ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ฝากเสร็จแล้วเราก็จะได้บัตรเงินฝากแบบนี้นะคะ การทำออนไลน์เนี่ยก็คือแค่เข้าไปดูว่าดอกเบี้ย
ใช่เช็คอัตราดอกเบี้ยค่ะรายวันว่าตอนนี้ฝากมา 15วันแล้วดอกเบี้ยสะสมอยู่ที่กี่บาท
อ๋อ อื ม ค่ะ
ใช่
เข้าไปแล้วมันก็จะมี
รายละเอียด
รายละเอียดนะคะ
ใช่เหมือนตัวหน้าบัตรเงินฝากเลยค่ะ
โอเค ว่าเราจะสะสมถึงวันที่เท่าไรได้รับดอกเบี้ยเท่าไร
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าในกรณีที่พี่ทำบัตรเงินฝากหายอะทำไง
ค่ะจริงๆลูกค้าสามารถฝากบัตรเงินฝากไว้ที่ Advance ได้นะคะแล้วก็เช็ค CD ออนไลน์เหมือนที่พี่เก๋เข้าอยู่
ค่ะอ๋อ ค่ะ
ใช่เสร็จแล้วถ้าเกิดทำหายจริงๆรับตั๋วตัวจริงไปลูกค้าต้องแจ้งความ
อ๋อโอเคแล้วถ้า
ใช่ ถึงจะสามารถถอนเงินได้ค่ะ
ง่ายมากจริงๆนะคะกับการเปิดบัญชีกับ Advanced Finance บริษัทเงินทุนแห่งเดียวที่สามารถรับฝากเงินได้ถูกต้องตามกฎหมายของไทยนะคะเมื่อกี้นี้เราเปิดบัญชีใช้เวลาไปประมาณเท่าไหร่นะคะ
น่าจะประมาณ15นาทีค่ะพี่เก๋
ไม่เกิน 15นาทีเลยเนาะ
ใช่ง่ายสะดวกปลอดภัยไร้กังวลค่ะ
ค่ะ ค่ะใครที่เห็นคลิปนี้นะคะแล้วก็อยากจะเอาเงินมาฝากกับAdvanced Finance เนี่ยทางเราจะมีอะไรพิเศษมอบให้ไหม
ทาง Advanced Finance นะคะจะมีของสมนาคุณให้กับคุณลูกค้าค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าใครที่มาฝากก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะว่ามาจากคลิปของ EFINANCE ไทยนะคะก็จะมีของสมนาคุณพิเศษมอบให้สำหรับวันนี้นะคะ EFIN LONG AROUND ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย